สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เห็นไม่บ่อย หน่อย นุ่น เจอกันลำนำ ลำพิง สองเวอร์ชั่นอบอุ่นมาก เป็นโมเมนต์น่ารักมากสำหรับสองนักแสดงชื่อดังดีกรีนางเอกอย่างหน่อยบุษกร และนุ่นวรนุช ที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันพร้อมโพสต์ภาพความน่ารัก ซึ่งทั้งคู่ได้ผ่านงานแสดงละครดังกระเช้าสีดามาแล้ว แต่คนละเวอร์ชั่นคนละบทบาทกัน กำลังสนุกสนานและเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับละครรีเมคอย่างกระเช้าสีดา ที่ดันให้ชื่อของนุ่นวรนุช ก๊อตจิรายุ กรีนอัษฎาพร ปีเตอร์คอปเป็นต้น กลับมาพูดถึงอีกครั้งกับฝีมืองานแสดงที่ถูกจริตผู้ชมในยุคนี้ จนเป็นกระแสโด่งดังปังปุริเย่ แต่ทว่าล่าสุดทีมงานคมชัดลึกบันเทิง ไปเจอภาพที่นานทีปีหนจะเห็นสองนักแสดงดีกรีนางเอกมาเจอกันแบบแนบชิด เพราะคิวงานแต่ละคนก็แน่นเหลือเกิน สร้างโมเมนต์น่ารักมากระหว่างหน่อยบุษกรและนุ่นวรนุช ที่ทั้งคู่นั้นผ่านผลงานแสดงละครดังกระเช้าสีดามาแล้วนั่นเอง โดยภาพประทับใจในแบบที่ว่านานทีปีหน และเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่เห็นกันบ่อยก็ได้ ระหว่างสองนางเอกดังหน่อยบุษกรและนุ่นวรนุช ที่โคจรมาเจอกันและเก็บโมเมนต์ความน่ารักที่หยิบมาฝากแฟนๆ ในโลกออนไลน์ทางอินสตาแกรม ซึ่งหน่อยบุษกรได้โพสต์ภาพดังกล่าวให้เห็นพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเรื่องเดียวกันคนละเวอร์ชั่น ลำนำ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และน้ำพิงค์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากเราลองย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ละครกระเช้าสีดาได้ออกอากาศในครั้งนั้น ผู้รับบทนำของตัวละครประกอบไปด้วย ตั๊กมยุราในบทน้ำพิงค์ หน่อยบุษกรในบทลำนำ หนุ่มกรรชัยในบทอัมพล และคุณลือคือแซมยุรนันท์นั่นเอง เรียกว่าแต่ละท่านที่รับบทบาทขณะนั้นก็ฟาดฟันประชันบทบาทได้อย่างประทับใจไม่ต่างกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ